สำหรับคนที่เกิดวันพุธมาดูกันว่าในช่วงสัปดาห์นี้การงานการเงินแล้วก็ความรักความสัมพันธ์พวกคุณจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะการงานของพวกคุณได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่ The Fool นะอืมบางท่านอาจจะมีช่วงเวลาของความกดดันที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนเราอยากจะเป็นอิสระ อยากทำอะไรก็ทำเหมือนอยากจะปลดปล่อยตัวเองออกมานะคะ อะไรจะเกิดก็ช่างมัน อยากจะทำอะไรตามใจตัวเอง บางท่านอาจจะเริ่มมองหาเส้นทางใหม่ งานใหม่ หรืออาจจะมีการวางแผนเกี่ยวกับการท่องเที่ยวการพักผ่อนเหมือน เอ่อปล่อยทุกอย่างไปตามอารมณ์ของตัวเองนะไพ่พลังงานภาพรวมเป็นไพ่ The Emperor แล้วก็ไพ่ Queen ถือเหรียญ อย่างที่บอกนะคะว่าบางท่านอาจจะได้รับแรงกดดันมาพอสมควรจากคนที่มีตำแหน่งสูงกว่า หรือว่าคนที่อายุมากกว่าคุณ แล้วคุณอาจจะอยู่ในจุดของคนที่ต้องเงียบแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ เป็นไพ่ Queen ถือเหรียญที่บ่งบอกว่า ก็ฟังนะ แต่ว่าเราเองก็ก็ไม่ได้สบายใจแล้วก็ไม่ได้รู้สึกคล้อยตามเลยขนาดนั้นอะไรแบบนี้ บางท่านอาจจะรู้สึกกดดันจนอยากจะปลดปล่อยตัวเองออกมาให้เป็นอิสระแล้วก็ได้นะคะในช่วงนี้ แต่ทีนี้สำหรับบางท่านที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้จินตนาการในช่วงนี้ค่อนข้างโดดเด่นนะเป็นไพ่ The Fool หรืออาจจะเป็นงานที่คุณไม่เคยทำหรือว่าไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยมั่นใจมาก่อน แต่ว่าก็จะสามารถที่จะทำแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ บางท่านอาจจะได้รับมอบหมายงานที่เราเองก็ไม่เคยคาดคิดว่าเราจะได้ทำนะจนเรารู้สึกเป็นทุกข์ใจไม่สบายใจว่าเราจะผ่านพ้นมันไปได้ไหมแต่เป็นไพ่ The Fool สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้นะคะ คนที่เกิดวันพุธ ทีนี้ในเรื่องการเงินพวกคุณได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่หนึ่งดาบอืมบางท่านในช่วงนี้อาจจะมีภาระอะไรบางอย่างที่จะต้องเคลียร์ให้จบให้สิ้นกันไปนะคะ อืม คือถ้าถามว่าเคลียร์ได้ไหมถ้ากัดฟันเพื่อที่จะ เคลียร์ให้ได้ก็สามารถที่จะเคลียร์ได้ แต่ไม่แน่ใจว่าบางท่านมีความลังเลสองจิตสองใจหรือเปล่า เพราะพลังงานภาพรวมเป็นไพ่คิงถือถ้วยกับไพ่สี่เหรียญน่ะ บางท่านอาจจะต้องดึงเงินเก่าเงินเก็บออกมาเพื่อที่จะเคลียร์ให้ปัญหานั้นจบ หรือว่าเป็นการหยิบยืมหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วทำให้คุณรู้สึกเหมือน จะจ่ายหรือไม่จ่าย จะทำยังไงต่อไปดี แต่ว่าถ้าอยากเคลียร์สามารถเคลียร์ได้นะคะในช่วงนี้ หรือบางท่านในช่วงนี้อาจจะลุกขึ้นมาจัดการกับลูกหนี้ที่เคยหยิบยืมเงินคุณในช่วงที่ผ่านมาก็ได้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เคลียร์กัน อืม ทีนี้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ได้ไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่เก้าถ้วย คนโสดบางท่านในช่วงนี้อาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาค่อนข้างเยอะนะ อืม คือถามว่าเลือกไหมอาจจะยังไม่เลือกเพราะว่าคนที่เข้ามาอาจจะยังไม่เติมเต็มความรู้สึกของเรา แต่ว่าหลายท่านก็อาจจะโอเคแล้วก็แฮปปี้เหมือนกันที่มีคนเข้ามาให้ความสนใจนะ หรือบางท่านอาจจะมีความรู้สึกคิดถึงใครสักคนหนึ่งอยากพบ อยากเจอ อยากพูด อยากคุย อยากสัมผัส แต่ว่าไปเจอไม่ได้สัมผัสไม่ได้ หรือบางท่านอาจจะพูดคุยกันไม่ได้ แล้วก็อาจจะเป็นตัวคุณเลือกที่จะอยู่นิ่งๆ แล้วก็ไม่ได้ลุกขึ้นมาทำอะไรนะคะ คนที่เกิดวันพุธ มาพร้อมกับไพ่ The Hierophant แล้วก็ไพ่หกไม้เท้า บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภเนาะ หรือไม่ คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับการศึกษาหรือว่าเกี่ยวกับศาสนาก็ได้นะคะ อืม คือหมายมีความรู้สึกว่าคนที่เกิดวันพุธหลายๆท่านในช่วงนี้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณจะ คนมีคู่ก็จะรู้สึกเหมือนมีความห่างเหินและหมางเมินกัน มีความรู้สึกเหนื่อย รู้สึกปลงกับหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้น บางท่านอาจจะมีการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันในช่วงนี้หรือว่าในช่วงที่ผ่านมา คือถามว่าสถานการณ์มันจะโอเคขึ้นไหม มันก็น่าจะเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นได้ แต่ว่าไพ่พลังงานหลักเป็นไพ่เก้าถ้วย บางท่านอาจจะยังมีความอีโก้จัดเต็มอยู่ คือใครจะอยู่ใครจะไปจะทำไงก็เชิญเราก็จะอยู่ของเราแบบเนี้ย เหมือนคนที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเอง หรือว่ามีความ มีความเย่อหยิ่งในตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ อืม เป็นการอ่านทั่วไปอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่เกิดกับใครเลยก็ได้นะคะสำหรับใครที่อยากจะดูเพิ่มเติมในเรื่องของรักความสัมพันธ์ สถานการณ์ของเขาสถานการณ์ของเราความรู้สึกของเขาหรือว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ ก็สามารถไปตามตอบกันได้ใน YouTube ช่อง Nineteen Tarot สิบเก้า นะคะ